ต่อไปนะครับนี่นะครับมันหลอกให้พี่สาวผมไปหาของนะครับซึ่งมันบอกว่าผมมาวางไว้ข้างใน อยู่ด้านหลังมันพยายามจะให้เขาไปเข้าไปด้านหลังให้ได้นะครับ นะครับคอยสังเกตดูนะครับ ให้พี่สาวผมเข้าไปหาของด้านหลังแล้วดูมันเลิกลักเลิกลักเลยนะครับเนี่ย ครับดูครับมันจ้องตลอดนะครับ พี่สาวว่าไม่มีบอกว่าอยู่ข้างในแหละครับอยู่ข้างในเฮียเคยเอาข้างใน นะครับว่าอย่างนี้ว่าผมเคยเอามาจากข้างใน นะครับ นะครับมันบอกพยายามให้เขาไปข้างในให้ได้นะครับ นะครับพอจังหวะพี่สาวเผลอนะครับ เนี่ยครับดูนะครับนี่นะครับล้วงนะครับเอา ที อาร์ ไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ ใต้เบาะรถมันนะครับซึ่งกล้องอีกตัวนึงก็จับภาพเห็นอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรไม่สาระสำคัญนะครับ นะครับเดี๋ยวมันก็จะกลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้มันเอาของไปเก็บนะครับ นะครับเดินมาแล้วนะครับเนี่ยครับ แล้วก็บอกว่าอ่าจะขอรอกสองตัวนี้ ซึ่งคุยกันไว้ทีแรก ไปให้แฟนเขาดูว่าจะเอาตัวไหนดี นะครับ เป็น วีว่านะครับกับ บี เบส เอ ยี่สิบ นะครับนี่โฉมหน้ามันนะครับ นะครับนี่ครับ นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยพี่ก็เริ่มงงไอ้รอกหายไปไหนตัวหนึ่งนะครับเนี่ยครับเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ช่วยกันแชร์เยอะๆเลยนะครับขอให้ช่วยกันแชร์มากๆแชร์อย่าให้มันได้อยู่นะครับ ให้มันอยู่ยากครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับครับสีสะแกงามครับขอบคุณครับ